สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องหรืออาจารย์หน่องนะคะ ก่อนอื่นเช้าเช้าแบบนี้นะคะ เรามาว่าพระคาถาเปิดดวงกันก่อนนะคะ เพื่อรับโชครับลาภนะคะ ตั้งจิตตั้งใจน้อมจิตน้อมใจไปพร้อมๆกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเยอเย อุอากาสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ สำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันศุกร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้เป็นวันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะ ขอให้มีสิ่งดีๆนะคะ ก้าวเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ก้าวผ่านอุปสรรค ก้าวผ่านความทุกข์นะคะ และขอให้ก้าวไปพบความสุขความเจริญนะคะ สำหรับวันนี้สีมงคลนะคะ จะมีสีชมพู สีเขียว และสีส้ม เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขห้า เลขเก้า และเลขแปด เมื่อจับเป็นชุดสามตัวได้ดังนี้นะคะ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองแปด สองห้าเก้า สองห้าแปด ห้าเก้าแปด ห้าเก้าหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดสอง และ แปดหนึ่งห้า เมื่อจับเป็นชุดสองตัวได้ดังนี้นะคะ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งแปด สองห้า สองเก้า สองแปด ห้าเก้า ห้าแปด และ เก้าแปด สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สื่อนำโชคจะมาจากความฝัน ช่วงนี้คนวันอาทิตย์จะฝันแม่น ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย และนอกจากนี้อายุแม่ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หากแม่ไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สามหนึ่งแปดสองเก้า ท่านที่เกิดในวันจันทร์ สื่อนำโชคนะคะ จะมาจากสีตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะ หรือถ้าคุณมีน้องหมาน้องแมวให้มันคาบเลขหรือเขียนเลขก็ได้นะคะ และนอกจากนี้เลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆ บุญวัดบุญโรงพยาบาลบุญบุญที่ต่างๆที่มีโอนไปในวันนี้ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคกับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ ห้าแปดหนึ่งเก้าหก ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคนะคะ จะมาจากเลขล็อตเลขเหรียญเลขสิบสี่จากพระราหูนะคะ ถ้าไปมาช่วงนี้นะคะ หรือถ้ามีบูชาอยู่นะคะ มีเลขประจำองค์นะคะ อันนั้นอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ แล้วนอกจากนี้เดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุ ต้องเสี่ยงดูค่ะรถคันนั้นอาจเป็นสื่อเป็นสื่อนำโชคกับคุณ สำหรับเสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอังคาร ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ ทำบุญกับคนพิการ คนพิการแขนขา คนพิการดวงตา เลขสลิปสีตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร หนึ่งหกห้าแปดสอง ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าหรือสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่นะคะและนอกจากนี้หากมีใครเจ็บป่วยไม่สบายอายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียงถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้อายุของคนเสียชีวิตเลขรถเข็นศพเลขฝาโลง เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางวันทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงหนึ่งสามศูนย์ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อนำโชคจะมาจากอายุคนรักอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนที่คุณรักนะคะและนอกจากนี้สี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคนวันพุธกลางคืน สำหรับเลขเด่นเสริมดวงหกหนึ่งสี่ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะสื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆสองขวบสามขวบที่กำลังพูดกำลังสนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ นอกจากนี้นะคะหากช่วงนี้ไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอรอรับยาหรือรอรับวัคซีนหรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพฤหัสทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลทหารผ่านศึกหรือโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านคุณ เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัสหนึ่งเก้าสองศูนย์แปด ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่ที่คุณพักอาศัยเลขที่ร้านค้าออฟฟิศสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่นะคะและนอกจากนี้หากมีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะแจ้งมานะคะทั้งเป็นบิลจริงๆแล้วก็บิลแจ้งมาในโทรศัพท์จุดนิยมสองตัวท้ายสามตัวท้ายก่อนก่อนจุดนิยมหลังตัวเลขนะคะก่อนจุดนิยมหลังจุดนิยมจำนวนเงินที่คุณชำระนะคะคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์นะคะก็คือหนึ่งเจ็ดหกสองสี่ ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะสื่อนำโชคจะมาจากคนท้องอยู่ใกล้คนร้องคนท้องนะคะตามเลขถามเลขกับคนท้องหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชคค่ะหรือถ้าคุณได้ได้เลขจากแม่นางไม้แม่ตะเคียนแม่สำเภาทองนะคะ เอ่ออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะลองเสี่ยงดูค่ะเลขชุดนั้นก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์นะคะหนึ่งสองศูนย์เจ็ดแปด นะคะอย่าลืมนะคะเวลาซื้อเก้าก็ต้องซื้อหกซื้อหกก็ต้องซื้อเก้าพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดเลขเด่นประจำวันและสื่อนำโชคประจำวันเกิดนะคะวันนี้ขออวยพรทุกท่านเลยนะคะเฮงเฮงปังปังนะคะรวยรวยกันทุกคนนะคะขอให้ได้กำไรทั้งวันเลยนะคะในวันนี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ